คนคนนี้นอกจากเป็น duelist ชั้นเลิศเขาคือศัตรูหัวใจของโจโนอุจิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับศัตรูในคลิปนี้มาจากเรื่อง ยูกิโอ ภาค Duel Monster นะครับผมก็ต่อกันมาเลยนะครับกับ หนึ่ง ใน สาม ของนักรบขององค์กรโดมานั่นคือวารอนนั่นเองครับวารอนก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ถูกเซตไว้ว่าเขาจะต้องต่อสู้กับโจโนอุจินะครับซึ่งอย่างของอาเมลดาที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับก็คือมีความแค้นกับไคบะเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการต่อสู้ก็ต้องจับคู่กับไคบะ ซึ่งวารอนนี้นะครับก็ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวอะไรกับโจโนจิในแง่ของอดีตที่มาทำให้วารอนต้องลำบากอะไรมากมายครับแต่สิ่งที่เป็นจุดร่วมที่ทำให้เขาต้องมาต่อสู้กันจนได้ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งครับผมนั่นคือคุจากุไมนั่นเองครับใช่ครับผมวารอนคนนี้เขาหลงรักคุจากุไมนะแต่ว่าตัวโจโนจิเองเนี่ยด้วยความที่เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยขนาดนั้นแต่ที่ผมพูดไว้ในหลายๆคลิปอะครับว่าไมกับโจโนจิเนี่ยเรามองจากปากซอยเรายังรู้เลยว่าสองคนเนี่ยเขารักกันเพราะฉะนั้นด้วยความที่ตัววารอนเองเขาก็สัมผัสได้ว่าใจของไมมันอยู่ที่โจโนจิเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่การกำจัดโจโนจิก็ให้เป็นของฉันเองนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลของวารอนนะครับแล้วก็เรื่องของการ duel ของเขาที่ผมใช้คำว่าน่าสนใจมากเลยนะและก็เดี๋ยวไปขยี้กันในเรื่องของการเป็นศัตรูหัวใจกับโจโนจิแล้วก็ปิดด้วยการต่อสู้กับโจโนอุจินั่นเองครับซึ่งผมบอกเลยว่ามิติอะไรต่างๆนานาของวารอนเนี่ยผมชอบนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ใน The Enemy ตอนก่อนหน้านี้ว่าอาเมลดาเนี่ยในสามคนเนี่ยผมชอบน้อยสุดนะครับซึ่งวารอนเนี่ยรองลงมานะซึ่งเหตุผลมันก็จะอยู่ในข้อมูลที่ผมเอามาคุยให้กับทุกคนฟังนี้แหละครับก่อนอื่นเราต้องมาพูดถึงวารอนว่าเขามาเข้าสู่องค์กรโดมาได้ยังไงนะครับวารอนเนี่ยเดิมทีแล้วเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งนะครับเขาเนี่ยถือว่ามีอดีตที่ขมขื่นอยู่เหมือนกันนะก็คือการเกิดมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับซึ่งสถานที่นั้นก็ออกเป็นแนวแนวคล้ายๆโบสถ์นะและเขาก็จะมีซิสเตอร์คนหนึ่งครับผมซึ่งซิสเตอร์คนนี้ก็ดูแลพวกเด็กกำพร้าต่างๆนานาเหมือนกับวารอนเนี่ยแหละครับส่วนวารอนเองก็รู้สึกว่าซิสเตอร์คนนี้ก็คือเป็นที่พึ่งของตัวเองนั่นแหละเนาะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาชอบไปทะเลาะเบาะแว้งไปตบตีกับพวกอันธพาลอย่างเงี้ยก็มักจะโดนซิสเตอร์ดุอยู่บ่อยๆนั่นเองแล้ววันดีคืนดีวันแห่งชะตากรรมก็มาถึงนะครับผมนั่นคือวารอนเนี่ยไปมีเรื่องกับแก๊งแก๊งหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าการเป็นอันธพาลอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลให้ตัววารอนเนี่ยมีศัตรูอยู่รอบทิศนั่นเองนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้โบสถ์ที่วารอนอยู่นั่นเองครับพอมีเหตุการณ์ไฟไหม้โบสถ์ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่มีการบ่งบอกนะครับว่ามีคนเป็นตายร้ายดีขนาดไหนซึ่งแน่นอนว่าสถานที่เลี้ยงดูของวารอนแล้วก็สถานที่โบสถ์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของซิสเตอร์ที่เลี้ยงดูวารอนมาอย่างเงี้ยมันก็ถล่มทลายถูกพังลงไปด้วยประการฉะนี้ครับแล้วสถานการณ์ตอนนั้นวารอนเขาเห็นว่ามีพวกอันธพาลที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโจทย์เก่าของตัวเองนี่แหละมายืนดูโบสถ์แล้วก็บอกว่า โบสถ์แบบเนี้ยไม่ทิ้งไปซะได้ก็ดีแล้วนะซึ่งวารอนก็เลยเข้าใจว่าไอ้พวกนักเลงพวกเนี้ยมันเป็นคนเผาโบสถ์ครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่เผาโบสถ์จริงๆก็คือดาสที่เป็นหัวหน้าองค์กรโดมานั่นเองเนาะซึ่งวารอนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับก็ไปหาเรื่องไอ้พวกอันธพาลคนนั้นที่ตัวเองคิดว่าเป็นคนเผาโบสถ์นั่นแหละแล้ววารอนเนี่ยพอมีเรื่องตบตีตอนนั้นก็คือค่อนข้างรุนแรงทำให้เขาเนี่ยต้องโทษจำคุกนั่นเองครับแต่ว่าคุกที่วารอนไปอยู่นั้นนะครับผมในฐานะนักโทษนะถือว่าเป็นการจำคุกแบบพิเศษอย่างหนึ่งคือด้วยสถานการณ์ตอนนั้นติดคุกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าด้วยโปรไฟล์วารอนมันจะคล้ายกับอาร์เมลดาตรงที่ว่าไม่มีการบอกถึงอายุนะครับแต่อายุช่วงก่อนที่วารอนจะเข้าสู่องค์กรโดมาเนี่ยน่าจะอยู่ช่วงช่วงสักสิบกลางๆครับผมแล้วพอเข้าองค์กรโดมามาก็อายุประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบเหมือนกับอาร์เมลดานั่นแหละครับซึ่งสถานการณ์ตอนที่เขาจำคุกก่อนเข้าองค์กรโดมานั้นนะครับเหมือนกับว่าตัวดาสเนี่ยเขาไปมีส่วนร่วมอะไรบางอย่างให้วารอนเนี่ยเข้าไปร่วมสู้เป็นแบบ Battle Royale ในเกาะแห่งหนึ่งครับซึ่งเกาะแห่งนั้นเนี่ยเท่าที่ดูทรงแล้วเหมือนเป็นการ duel ด้วยแล้วก็เป็นการต่อยตีกันด้วยครับแล้วคนที่ชนะก็คือจะชิงวิญญาณของคนที่พ่ายแพ้มาได้แล้ววารอนเนี่ยก็คือชิงวิญญาณของพวกนักโทษที่อยู่บนเกาะนั้นมาได้หมดเลยซึ่งการแข่งมันก็เป็นแบบ Battle Royale ที่ว่าใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นก็คือผู้ชนะนั่นเองเนาะแล้ววารอนก็สามารถเอาชนะได้ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ฝีมือได้อย่างหนึ่งแล้วก็ถูกนำเข้าสู่องค์กรโดมานั่นเองครับทีนี้ในตอนที่มีการชิงวิญญาณกัน Battle Royale กันที่เกาะนั้นนะครับเราจะไม่เห็นมีการพูดถึงการใช้การ์ดของวารอนขนาดนั้นนะครับทีนี้เราจะพูดถึงการ duel ของวารอนแล้วก็การเข้ามาอยู่องค์กรโดมาโดยองค์รวมนะนั่นก็คือตัวของวารอนนะครับวิธีการ duel ของเขานะเขาจะไม่ใช่ duel แบบว่าส่งมอนสเตอร์ออกไปแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวนะครับมอนสเตอร์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นมอนสเตอร์ที่มีใช้คำว่าซีรีส์ก็ได้นะครับเป็น Armor Monster ครับซึ่ง Armor Monster เนี่ยก็ใครเคยเล่น Rockman X จะรู้ครับผมก็คือแบบมีเกราะแขนมีเกราะขาแล้วก็มีเกราะหัวอะไรเงี้ยซึ่งตัววารอนเนี่ยเขาจะอัญเชิญมอนสเตอร์ออกมาเป็นลักษณะนี้ครับผมพอเป็นเกราะแขนปุ๊บก็สวมกับแขนแล้วก็ตัวของวารอนจะสามารถพุ่งเข้าโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยตัวเองครับผมคือเหมือนกับว่าพุ่งต่อยมอนสเตอร์ตายนั่นแหละนะในส่วนของเกราะอื่นมันก็จะมีการใช้ประโยชน์ในการ duel ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เกราะหัวแล้วก็อารมณ์ไอรอนแมนเหมือนกันครับก็คือแบบสามารถวิเคราะห์ศัตรูได้ว่ามอนสเตอร์ของศัตรูเนี่ยมีพลังโจมตีอะไรยังไงมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงนะครับซึ่งอันนี้ความเป็นจริงแล้วพวกพลังโจมตีมันก็เห็นได้จากการ duel ตามปกติอยู่แล้วนะเออแต่ว่าตอนวารอนทำแล้วมันก็ดูเท่ดีซึ่งวิธีการต่อสู้แบบนี้ของวารอนนะครับวารอนเนี่ยด้วยความที่เขาอยู่องค์กรโดมาเขาก็ต้องมีการใช้อาณาเขตโอเลคากอสซึ่งอาณาเขตโอเลคากอสถือว่าเป็นคล้ายๆแขนงหนึ่งของการ duel ที่มีการเจ็บปวดจริงๆนะครับทำให้ตัววารอนที่มีการสวมเกราะและพุ่งเข้าโจมตีมอนสเตอร์อันนั้นคือผู้เล่นได้รับความเสียหายตามปกติก็จะมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นด้วยแต่ความน่ากลัวก็คือจะเห็นได้ตอนที่วารอนต่อสู้กับโจโนจินั่นเองนะครับคือเขาสามารถพุ่งต่อยใส่ผู้เล่นได้นะครับแล้วแน่นอนว่าผู้เล่นก็คือบาดเจ็บแบบจริงจังอ่ะเออถือว่าเป็นวิธีการ duel แบบเฉพาะตัวที่ผมรู้สึกว่าประทับใจจุดนี้แหละคือมันเฉพาะตัวขนาดที่ว่าพวกซีรีส์ของ Armor Monster ที่วารอนใช้นะครับไม่มีให้เล่นในเกมทางการนะครับผมดูได้เฉพาะในอนิเมะเท่านั้นเลยนะจ๊ะตัวเธอและอีกแนวคิดการ duel อีกอันนึงของวารอนนะครับแน่นอนว่าในฐานะองค์กรโดมาผู้ใช้อาณาเขตโอเลคอกอสเนี่ยก็ต้อง duel เพื่อชิงวิญญาณของ duelist ทั่วๆไปมาซึ่งวารอนจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเขาต่อสู้กับศัตรูคนไหนก็ตามแล้วเขาสัมผัสได้ว่าศัตรูคนนั้นคืออ่อนแอมากกระจอกมากเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาจริงมากใช่ไหม วารอนจะไม่ใช้อาณาเขตโอเลคากอสครับซึ่งอันนี้ก็คือเห็นได้ตอนสู้กับโอโทงิกับรีเบคก้านั่นแหละเนาะก็คือใช้มอนสเตอร์โชว์ให้เห็นความแข็งแกร่งอย่างเดียวแต่ว่าไม่ยอมใช้อาณาเขตโอเลคากอสนั่นเองครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวของวารอนนะครับการที่เขาไม่ทำแบบนี้มันก็เหมือนกับขัดหลักขององค์กรโดมาตรงที่ว่าต้องชิงวิญญาณของ duelist มาให้เยอะที่สุดเนาะแต่ว่าวารอนเองอะครับความจริงเนี่ยในฐานะที่เขารับใช้ดาสนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นพนักงานคนหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของหัวหน้าซะด้วยนะครับเราจะเห็นได้ครั้งหนึ่งตอนที่วารอนคุยกับไมค์ครับว่าถ้าไมค์ต้องการอะไรเนี่ยฉันพร้อมที่จะเสิร์ฟให้ฉันพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอนะแม้กระทั่งการเอาชนะดาสก็ตามนะครับคือมันต้องเท้าความตรงที่ว่าไมค์อะครับเขาเนี่ยเข้ามาองค์กรโดมาโดยที่ว่าเขาก็ไม่ได้เคารพอะไรดาสเลยนะเขาแค่เอาพลังของโอเลคากอสมาใช้แล้วมันก็โอเคก็สะดวกดีแต่เวลาดาสสั่งอะไรเวลาดาสพูดอะไรพวกเนี่ยไมค์ก็ไมค์ก็คือจะมีอาการต่อต้านใช่ไหมซึ่งวารอนเนี่ยเขารู้ตรงนี้เขาก็เลยบอกกับไมค์ว่าถ้าต้องการให้กำจัดดาสเนี่ยฉันก็ยินดีจะทำให้เธอนะตรงเนี้ยพิสูจน์ได้เลยว่าตัวของวารอนเขาก็ไม่ได้เคารพอะไรดาสขนาดนั้นครับแต่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในสามนักรบที่อยู่ภายใต้การควบคุมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าวารอนสู้กับดาสวารอนก็ไม่มีทางเอาชนะดาสได้อยู่ดีนั่นเองครับแต่ด้วยความห้าวหาญด้วยความไม่กลัวใครอย่างเงี้ยมันก็เป็นนิสัยที่ติดตัววารอนมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วอะเนาะคือวารอนกับไมค์นะครับเขาเจอกันก็คือตอนที่ว่าวารอนน่าจะเป็นลักษณะของการแมวมองอะครับคือไปเจอไมค์ที่กำลัง duel ด้วยความว่างเปล่าว่าหลังจากที่จบ Battle City เนี่ยเหมือนกับว่าไมค์เขาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับให้กับมาริกแล้วก็ต้องนอนอยู่ในเกมแห่งความมืดไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแยกจากกับพวกโจโนจิแล้วก็เดินตามหาเป้าหมายชีวิตของตัวเองต่อไปนะครับซึ่งระหว่างเดินทางไปไมค์ก็มีการชนะเลิศของการแข่งนู่นการแข่งนี่บ้างแล้วเขาก็ได้ยินพวก duelist ว่าโอ้โหขนาดคุจากุไมค์ที่เข้ารอบแปดคนสุดท้ายการแข่งตัดสินของ Battle City ยังขนาดนี้และถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดรอบรองอย่างโจโนจิหรือคนที่ชนะเลิศอย่างยูกิเราจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็เป็นสิ่งที่เจ็บปวดในใจของไมค์มาตลอดนะครับว่าสุดท้ายแล้วฝีมือของเขาเองเนี่ยก็เทียบเท่าโจโนจิไม่ได้หรือหรือก็เทียบเท่ากับยูกิไม่ได้เช่นกันใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับไมค์เขาก็จะมีความเจ็บปวดตรงนี้และเขาก็ได้เจอกับวารอนครับซึ่งไม่มีการต่อสู้ให้เราเห็นแต่เท่าที่ดูจากบริบทแล้วเนี่ยคือวารอนมีการต่อสู้กับไมค์นะครับแต่ว่าวารอนก็ไม่ได้ใช้อาณาเขตโอเลคากอสในการชิงวิญญาณของไมค์เนาะแต่ด้วยการเอาชนะครั้งนั้นของวารอนวารอนก็ชักเชิญไมค์เข้ามาสู่องค์กรโดมาเพื่อที่ไมค์จะได้รับพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคุจากุไมค์เนี่ยพอเข้าองค์กรโดมาปุ๊บถือว่ามีฝีมือแข็งแกร่งที่ก้าวกระโดดขึ้นนะครับแล้ววารอนก็พูดเป็นนัยๆว่าจะใช้บุญคุณเนี้ยในการที่จะเข้าใกล้ชิดกับไมค์นะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่วารอนเชิญเข้ามาในองค์กรหรือกระทั่งว่าดาสเขามีการให้อาณาเขตโอเลคากอสกับคุจากุไมค์มาอย่างเงี้ยไมค์เองก็รู้สึกว่าแค่เป็นบันไดที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นเฉยๆนะครับไม่ได้มีการนึกถึงบุญคุณอะไรเลยซึ่งวารอนเองก็พยายามตะล่อมตะล่อมคุจากุไมค์ตลอดเวลาว่ามาเป็นผู้หญิงของฉันไหมนะครับเขาพูดคำนี้จริงๆนะซึ่งการที่ไมค์เขาเป็นแบบเนี้ยวารอนเขาก็มารู้ในภายหลังนั่นแหละครับว่าตัวคุจากุไมค์เนี่ยสุดท้ายแล้วหัวใจเขาก็มีแต่โจโนจิสินะแล้ววารอนเองก็ยิ่งมีไฟที่จะกำจัดโจโนจิไป โดยที่ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกันอย่างที่บอกตอนต้นนะครับแต่ว่าความแค้นที่มีคือถ้าโจโนจิหายไปสักคนนึงแล้วก็ยังไงไมเองก็ต้องมาเป็นผู้หญิงของฉันอยู่แล้วเขาก็คิดอย่างนี้นะครับโดยที่คุจากุไมเองเขาก็มีความต่อต้านตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงที่ว่าตัวของโจโนจิเนี่ยไมเขาต้องการจะโค่นล้มได้ด้วยตัวเองแต่วารอนก็ชิงตัดหน้านะครับผมไปลากโจโนจิมาแล้วก็ได้ต่อสู้กันในท้ายที่สุดครับซึ่งวารอนรักไมขนาดที่ว่าครั้งหนึ่งนะครับเคยมีเหตุการณ์ที่ไมต่อสู้กับโจโนจิอยู่ใช่ไหมวารอนสัมผัสได้ว่าถ้าต่อสู้ไปไมจะพ่ายแพ้ครับเขาก็เลยตัดสินใจใช้ศิลาของโอเลคากอสในการทำลายอาณาเขตโอเลคากอสแล้วก็จบการต่อสู้ของไมกับโจโนจิณเวลานั้นไปด้วยครับซึ่งพอจบเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ยแทนที่แบบว่าไมจะซาบซึ้งในบุญคุณที่มาช่วยไม่ให้แพ้กลายเป็นว่าต่อว่าวารอนซะหนักเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าวารอนไม่เข้ามาขัดขวางแล้วก็การ duel ครั้งนั้นเนี่ยฉันจะสามารถเอาชนะโจโนจิไปได้แล้วนะนะครับซึ่งราฟาเอลที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แบบ <laughs> มั่นใจนะความจริงถ้าวารอนไม่พุ่งเข้าไปเธอนั่นแหละที่จะเป็นคนแพ้นะคุจากุไมนะครับผมเออก็แสดงให้เห็นว่าวารอนนี่ก็ทำทุกอย่างได้เพื่อคุจากุไมจริงๆนะครับเพราะถ้าเอาเหตุการณ์นั้นเนี่ยตามที่ราฟาเอลพูดคือวารอนมีโอกาสได้รับอันตรายมากกว่านี้เยอะนะครับผมอาจจะถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้นั่นเองนะซึ่งการต่อสู้ระหว่างโจโนจิกับวารอนนะครับผมบอกเลยว่าเป็นการ duel ที่ดีนะเพราะว่าโจโนจิเองก็มีการพูดยอมรับตัววารอนนะครับว่าวารอนคือ duelist ที่เก่งโคตรๆเลยนะเสียดายว่าการต่อสู้อย่างเงี้ยที่มันสนุกโคตรๆมันกลับมาอยู่ในฐานะของการต่อสู้ที่ต้องมีการเดิมพันวิญญาณซึ่งกันและกันซึ่งโจโนจิก็เสียดายในตรงนี้ส่วนวารอนเองก็สัมผัสได้แล้วก็ยอมรับในตัวโจโนจินะครับว่าทำไมคุจากุไมถึงได้ยึดติดกับตัวโจโนจิขนาดนี้เพราะโจโนจินะครับเรียกว่ามีความแข็งแกร่งที่มีความบริสุทธิ์อยู่นะครับก็คือว่าจิตใจของมันไม่มีความลังเลแล้วก็มุ่งเป้าที่จะเอาชนะศัตรูแล้วก็ความยึดมั่นตรงนั้นน่ะมันทำให้คุจากุไมเนี่ยยึดติดในตัวโจโนจินะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่ตัวไดโนเสาร์ริวสกิก็เคยมีการพูดไว้กับโจโนจิเหมือนกันนะครับว่าโจโนจิเนี่ยมันเป็นคนสบายๆเกินไปอะครับคือเป็นคนที่ไม่กลัวความพ่ายแพ้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างไมอย่างริวสกิอย่างฮางะอย่างเงี้ยเขาก็มีความแบบเป็นความหลังอะที่ว่าพ่ายแพ้ปุ๊บเนี่ยเขาจะสูญเสียทุกอย่างไปซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นจุดดีของตัวโจโนจิเองแต่ว่าในฐานะไปเปรียบเทียบกับตัวละครที่ยึดมั่นในชัยชนะอย่างเงี้ยมันจะสร้างความเจ็บปวดและสร้างความหงุดหงิดให้กับคนคนนั้นได้นะครับซึ่งวารอนเนี่ยก็รู้จักโจโนจิหลายๆมุมนะครับผ่านการ duel กันแล้วก็การ duel ครั้งเนี้ยมันก็เป็นการต่อสู้ที่สไตล์ของวารอนเนี่ยผมเชื่อว่ามาจับคู่กับโจโนจิก็เหมาะดีนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวโจโนจิเองเขาก็เป็นคนที่เคยมีอดีตที่ชอบไปทะเลาะเบาะแว้งคนอื่นนะครับแล้วในฐานะที่เขาร่วมเดินทางกับยูกิมายาวนานอย่างเงี้ยทักษะหนึ่งที่ไม่ใช่การ duel ที่โจโนจิมีนะนั่นก็คือเรื่องของการทะเลาะวิวาทการต่อยตีอย่างเงี้ยถือว่าโจโนจิถนัดมากเลยนะครับแล้วการต่อสู้ครั้งเนี้ยที่มันมีการสวมใส่มอนสเตอร์ในการพุ่งเข้าต่อยใส่ผู้เล่นได้อย่างเงี้ยคือตอนแรกอะคิดว่าวารอนมีคนเดียวเว้ยแต่ว่าโจโนจิก็มีการเตรียมการ์ดไม่ว่าจะเป็นการเอาแบบชุดเกราะ Red Eye มาสวมใส่ตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็มีการใช้เอฟเฟกต์ต่างๆนานาผสานเข้ากับมังกรในตำนาน เออซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรจะเหมาะกันเลยนะครับซึ่งในระหว่างการ duel ของสองคนนี้นะครับคุจากุไมเองก็ตามหาโจโนจิจนเจอนะครับซึ่งพอไมเจอปุ๊บก็ด่าวารอนเละเลยนะว่ามาต่อสู้กับโจโนจิตัดหน้าแบบนี้ได้ยังไงวะยกเลิกการ duel เดี๋ยวนี้เลยฉันจะ duel เองซึ่งวารอนที่กำลังคึกกำลังสนุกกับการ duel กับโจโนจิเลยนะครับจากปกติที่รู้สึกว่าเขาทำทุกอย่างได้เพื่อไมใช่ไหมแต่ว่าการ duel ที่มันสุดยอดแบบเนี้ยต่อให้เป็นคำขอของไมตอนเนี้ยวารอนก็ไม่ยอมทำให้นะครับก็คือจะต่อสู้กับโจโนจิจนท้ายที่สุดนั่นเองครับซึ่งการต่อสู้ก็จบลงด้วยชัยชนะของโจโนอุจิไปนั่นเองนะครับพอโจโนจิเอาชนะได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าโจโนจิบาดเจ็บจากการต่อสู้แล้วหลังจากที่วารอนพ่ายแพ้ถูกชิงวิญญาณไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บคุจากุไมก็มา duel กับโจโนอุจิต่อนะครับซึ่งความบาดเจ็บอะไรต่างๆนานาที่โจโนจิยังมีอยู่เนี่ยมันทำให้การ duel กับไมนะครับโจโนจิเองก็สติเลือนลางนะครับและสุดท้ายก็พ่ายแพ้กับไมไปอีกทีหนึ่งนั่นเองซึ่งการพ่ายแพ้ของโจโนจิเนี่ยเรียกว่าสามารถทำให้ไมกลับมาเป็นคนเดิมได้กลับมาเป็นคนที่มองโจโนจิว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนสำคัญที่ไม่ควรจะมาสู้กันเพื่อชิงวิญญาณอะไรแบบนี้นะครับบวกกับอีกเรื่องนึงก็คือว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าวารอนที่ผ่านมาเอออันนี้มันก็ได้ผลนะคือวารอนเองก็มีการพูดจาเซาะแซะใกล้ชิดกับไมซะเยอะเลยทำให้ไมเองก็น่าจะสัมผัสมิตรภาพและก็ความรู้สึกจากวารอนได้บ้างนะครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วผมสัมผัสได้ว่าไมเองเขาจะชอบโจโนจิมากกว่านั่นเองเนาะคือพอการต่อสู้ทุกอย่างจบลงตรงนี้นะครับไมเองเขาก็ตัดสินใจแล้วว่าตอนนี้เขาจะต่อสู้กับดาสแล้วก็ชิงวิญญาณของวารอนแล้วก็โจโนจิกลับมานั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วไมก็ไปพ่ายแพ้ให้กับราฟาเอลนั่นเองเนาะเออก็ถือว่าจบบทบาทของวารอนในช่วงนี้แหละครับอืมก็คือสู้กับโจโนจิแล้วก็พ่ายแพ้แล้วก็เรียกว่าสู้กันในฐานะที่ว่าเป็นศัตรูหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้แต่ในฐานะการ duel ของสองคนเนี่ยผมว่าก็เป็นการ duel ที่มันแล้วก็ดุเดือดเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนบทบาทของศัตรูคือวารอนท่านผู้ชมฟังแล้วดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับเออเคยดูกันไหมในส่วนของภาค duel มังกรล้างโลกนะที่วารอนสู้กับโจโนจิผมถือว่าเป็นการ duel อีกอันนึงที่เป็นเอกลักษณ์ครับผมอย่างที่บอกผู้เล่นพุ่งเข้าต่อยใส่กันอย่างเงี้ยไม่มีอีกแล้วครับผมมีแค่คู่นี้แหละที่มันทำกันได้เนาะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับวารอนเกี่ยวกับการต่อสู้ของวารอนกับโจโนจิหรือเกี่ยวกับวารอนกับคุจากุไมนู่นนี่นั่นก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ